สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมในเกมคนเดิมเหมือนเกม ในเกม มายคราฟ ผม ซึ่งวันนี้ผมจะ ผมเสกลุงชิโร่ใหม่ครับผมขึ้นจากความตาย ผมจะลองดูว่า หมาหิมะจำนวนเท่านี้สามารถชนะลุงชิโร่ได้ไหม สามารถชนะลุงแกได้ไหมครับผม ที่ผมว่าลุงแกเก่งแล้วลุงแกต้องชนะผม มา ผมผมจะเปิดทางก่อนนะลุง โทษนะลุงผมแค่หาเพื่อนมาให้ลุงเล่นด้วย วิลุงจะไหวไหมครับผมดูก่อน อย่างนี้ถูกลุมลุงบอกว่าไม่ต้องหาเพื่อนเล่นให้ลุงเยอะขนาดนี้ก็ได้ลุงถูกลุมขนาดนี้ ผมอยากรู้เหลือเกินว่าใครจะชนะระหว่างลุงหิมะกับลุงครับผม มาแถมหน่อย ก็แถมอีก ประมาณ นี่ แถมอีกสองตัวครับผม ลุมลุมเลยลุงจะรอดไหม ขอดูก่อน อืม ลุงแกโอ้โหย ลุงหิมะเริ่มตายครับผมเหมือนว่าจะเอาลุงแกไม่อยู่ครับผม ลุงแกนี่เก่งจริง ลุงลุงลุงสู้สู้สู้ ผมเชื่อว่าลุงทำได้ เดี๋ยว ขอโล่ก่อนเดี๋ยวมีโล่เยอะเนี่ย ลงไป มาดูก่อนว่าลุงจะชนะไหม มาลุงลุง ลุง เอาเสียงไม่ค่อยมีเลยเพิ่มเสียงก่อนดีกว่า เสียงที่ดังเหลือเกิน ลุงครับสู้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 โหตายแล้วลุงกลัว ลุงผมเป็นคนโอ้โหตายเยอะมากครับตอนนี้ลุง ลุงที่ตายหมดเลย ลุงว่าลุงใส่เดียวเลยลุงใส่เดียวคนเดียวเลย ลุงโหดเกินไปแล้วผมดูสิดูดูดูสิโอ้ย ลุงสู้โอ้โห ลุงที่มามันจะเอาลุงไม่อยู่ผมลุงเก่งจริง ลุงเขาโหดมากครับผม เพราะว่าสมัยเด็กโอ้ยเอ็นอย่ามาดูถูกทหารอย่างข้านะสมัยก่อนเนี่ยข้าเคยเป็นทหาร จริงเหรอครับลุงไม่น่าล่ะลุงทำไมเก่งเลยใช่สิข้าอดีต อดีตทหารเก่าเลยนะ โอ้ลุงนี่เก่งจริงครับผม โอ้โห อ้าวเฮ้ย เทปปล่อยลุงออกมาครับผม โอ้โห โอ้ย ตามลุงเลย โอ้ยเต็มแล้วครับผม แล้วสุดท้ายโอ้โห ลุงโหดมากเลยครับโอ้ย เดี๋ยวลุง ลุงโอ้ยใจเย็นใจเย็น จะลอง หมดเวลาไปก่อน เอาเฮ้ยแค่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เดี๋ยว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 ลุงลุงลุงใจเย็น อุ้ย ลุงครับใจเย็น โอ้โหผมนั่นแหละโอ้ใจเย็นเลยครับลุงใจเย็น อุ้ย ลุงชิโร่ ใจเย็นครับผม อุ้ย ไม่ใช่เรียกมาช่วยลุง โอ้โหลุงตายแล้วครับผม เฮ้ยผมจะลอง มันที่มาไม่ชนะเหรอ ไม่ชนะลุงครับผม งั้นผมจะลองสู้ ประมาณหนึ่งกับลุงครับไม่ได้หนึ่งจริงเดี๋ยวให้ลุงมาลุยคนเดียวผมก็จะไหวไหม ขอเวลาในการเสกแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับผม ผมได้ทำการเสกลุงที่เรียบร้อยครับผม โอ้โห พวกลุงในการต้อนรับผมอย่างดีครับผมไม่ปรับปลื้มใจจริง โอเคผมครับมาครับผม ให้ลุงที่มาผม โอเคจะการที่ ลุงมาลุงมา ลุงไปเข้ามา โอ้โห เยอะมากครับผม ไม่ไหวแล้วให้ลุงไปเคลียร์ครับผม โอ้โห โอ้โหสุดท้ายผม ไม่แหลกเลยเครื่องเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปก่อน มาผมยังไงก็คุณรู้ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องยิงเยอะโอ้ย ลุงมันเยอะมาก โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มันไม่ได้ โอ้โหผมกันผมอายุใกล้จะนานโอ้โหมาแล้ว ผมกินหมดโอ้ยโอ้ยตายแล้ว อืมลุงชิโร่ โอ้ยไอ้นี่มันโอ้ย ไม่ไหว ผมจะไหวโอ้ยลุงผมลุงโอ้ยโอ้ยลุง ลุง จะตายแล้ว ลุงครับใจเย็น โอ้โหลุงยิงแรงมากผม อุ้ย อือลุงลุง โอ้ยลุงชิโร่โอ้ยญาติมีเพียบเลย โอ้ยลุงชิโร่ ไม่เหลือไหม ไม่มัด เสียไปเลย โอ้ย ลุงชิโร่โอ้โหเยอะมากครับผม แต่ผมก็ยังสามารถเอาชีวิตรอดจากลุงชิโร่ได้โอ้โหดูบ้านผมก่อน ภาพ เต็มเลยครับผม ก็จะลุยกันหนังสงครามโลก โอ้โอเคครับผม แรกครับผม เยอะมากเลยด้วย โอ้โหโอ้โหตรงนี้ตรงนี้โอ้พี่ตายตาย โอ้โหยิงลงทำไมเนี่ย โอ้ยยิงมาเนี่ย โอ้ยยิงมาเพียบเลย โอ้ยตีก่อน โอ้ยตีไปเนี่ย ตีไม่ไหว ตีเลยโอ้ยมันแรงมากเลย โอ้โห โอ้โหดูแรกสุดแล้วผมเยอะมากเลย โอ้โหสุดท้ายผม สุดท้ายว่าอะไรสุดท้ายผมแถวนี้ ยิงก่อน ตายแล้วผม โอ้โห แล้วจนโลกผมกลับมานี่ครับผมนี่ก่อนโอ้ย โอ้โหเยอะมากครับผม โอ้ยดูกรอบผมนะครับผมโอ้โหกอดเล่นจนกอดจะพังเลยโอ้ยดูผม ดูดิ โอ้มันเยอะเกินไปแล้ว แยกคือโอ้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 เยอะเยอะ เรือน้ำผมนี่อันตรายนี่เอง โอ้ยโอ้โอ้ โอ้โหแรกสุดเยอะมากครับผม ดูกันโอ้โห โอ้ยตี ตายโอ้ย โอ้ย หนัก โอ้ย โอ้ย โอ้บ้านผมเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแลกศึกแลกศึก โอ้ยมันตีผมผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปุ๊บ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 โอเคขึ้นไปได้ก่อน โอ้ยแลกศึกสุดท้ายผม ถ้าผมเกือบตายโอ้ เอาขึ้นมาก่อนครับผม โอ้โหบ้านผมเนี่ยเละ ดูสภาพบ้าน ตัวสุดท้ายผม เอ็ม วี พี ของเป็นกรณีพิเศษ ผมไปสู้กับหนึ่งหนึ่งครับผมโอ้ยหนึ่งหนึ่ง ยังแหลกเลยครับผม โอ้ยังไม่หมด โอ้โหเลือดเยอะมากครับผมไอ้ตัวนี้ ผมยิงตั้งนานแล้วมันไม่ค่อยตายเลย อ้าวมันตายเหรอ โอ้โหบ้านผมเละ เฮ้ยจริงด้วยครับผมว่า ไม่ได้เละอย่างเดียวแหลกด้วย จะให้ดูว่าผมว่ารถเข็นที่ ผมทิ้งปากหักตกทะเลในคลิปที่แล้วผมมันอยู่ตอนไหน มันอยู่ตรงไหนแล้ว อันนี้ผมก็สงสัยกัน ลองลงนำไปครับผม อ้าวเฮ้ย โอ้โห ผมคิดว่ามันตกลึกครับผม มันไม่ได้ตกลึกเลย โอ้โห มันตกลึกเลยนะเนี่ย มันยังอยู่ตรงแถวเรือผมผม เรือน้ำผมอยู่ อยู่นั่นเอง อือหือเชื่อตกไปไกลผมโอ้ย โอ้ย โอ้ย แค่นี้ก็ผมสลับการ รี สมการ การการต่อสู้ครับผม กับ กับลุงชิโร่ครับผม ที่เป็นลุงชิโร่ที่นับไม่ถ้วนของผมกับแล่นศึกครับผม โอเคแค่นี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย